สวัสดีครับ SaranromCoinFc นะครับ ก็เป็นเพจรับซื้อเหรียญแล้วก็เผยแพร่ สอง ช่องทางนะครับ รับชมทางช่อง YouTube ก็ช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาแกะกล่องให้ดูกันเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเป็นเหรียญที่ ได้มาจากน้องทีมงานนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีก็จะจะได้มาบ่อยนะครับอขอทำเป็นคลิปแล้วกันนะครับ ไม่ไม่ได้แกะในไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าสัญญาณมันไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ มามามาทำเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยวแกะเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ น้ำหนักประมาณสอง ไม่ใช่ประมาณหรอกน้ำหนักสองกิโลกว่านะครับ แล้วก็ ยอดเงินประมาณประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า ห้าพัน บาทได้เหรียญอะไรมาบ้างในกล่องนี้ก็มาเลยนะครับ <laughs> ไม่ต้องเสียเวลานะครับ มาแกะดูกันเลยนะครับ <coughs> ก็เป็นเหรียญที่ สามารถพบเจอได้จริงๆนะครับ ในระบบหมุนเวียน เหรียญที่ผมรับซื้อส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญที่ผลิตมาใช้งานจริงๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูตัวอย่างบางส่วนในกล่องนี้ก็ได้นะครับ ว่าเป็นเหรียญที่เราคุ้นเคยหรือเปล่า เป็นเหรียญที่ <coughs> ยังใช้กันอยู่จริงๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวแกะไปด้วยพูดคุยไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อก็สามารถส่งมาขายได้ แต่ว่าก่อนที่จะส่งมาขายนะครับ คือคือส่งรูปมาให้ผมดูก่อน ส่งรูปส่งรายการส่งรายละเอียดเหรียญมาให้ดูก่อนว่าเป็นเหรียญแบบที่รับซื้อหรือเปล่า แล้วก็จะต้องมีการตกลงราคากันก่อนนะต้องพูดคุยเรื่องราคากันก่อน ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วจะส่งมาเลยไม่ใช่นะครับ ต้องเช็คเหรียญก่อนว่าเป็นเหรียญแบบที่รับซื้อหรือเปล่านะครับ ก็ช่องทางการติดต่อก็ส่งรูปมาทางข้อความเพจก็ได้หรือว่า จะส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับ <coughs> อันนี้เป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับสำหรับใครที่รับชมทางช่อง YouTube ก็ติดต่อทาง ไลน์ นะครับ ใครที่รับชมทางเพจก็ส่งรูปมาทางข้อความเพจได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญย่อยๆนะครับ <coughs> สองบาทปีห้าสิบได้มาร้อยกว่าเหรียญอ่าดูดูเหรียญย่อยๆกันก่อนแล้วกันนะครับ หยิบอะไรออกมาก็ก็รีวิวกันเลยนะครับสองบาทปีห้าสิบนะครับ ตอนนี้รับซื้ออยู่เหรียญละอ่า สี่ถึงห้าบาทนะครับอ่ายังยังพบเจอกันอยู่นะครับสองบาทสีเงินซื้อแค่ปีห้าสิบเท่านั้น สี่แปด สี่เก้า ยังไม่รับนะครับ อ่ายกเว้นเหรียญอีกกลุ่มหนึ่งเหรียญอีกประเภทหนึ่งที่เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิต ถ้าเป็นเหรียญสองบาทสีเงินตั้งแต่ปีห้าหนึ่งขึ้นไปแม่เหล็กดูดติดอันนั้นน่ะซื้อ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท ก็ค่อยดูรายละเอียด ในคลิป อื่นๆแล้วกันนะครับ คลิปนี้ขอรีวิวในกล่องนี้อย่างเดียวแล้วกันนะครับ <coughs> อ่านี้นะครับสองบาทสีเงินปีห้าสิบได้มาร้อยกว่าเหรียญนะครับ วางไว้ตรงนี้แล้วกัน อันนี้เป็นปีห้าหนึ่งนะครับ ปีห้าหนึ่งก็ ก็มีนักสะสมเขาเขาเก็บกันนะครับ แต่ว่าผมผมไม่ค่อยได้เน้นรับซื้อเท่าไหร่ อันเนี้ยคือน้องเขาเขาส่งมาเป็นประจำแล้วก็เขาขอส่งขอส่งปีห้าหนึ่งมาด้วย ก็โอเคนะครับ ราคาพอที่จะซื้อได้ก็ก็ช่วยซื้อนะครับ อันนี้ได้มาสองร้อยเหรียญนะครับ แต่ว่าไม่ได้เน้นรับซื้อนะครับ ปีห้าหนึ่ง อ่านี่เป็นปีห้าหนึ่งนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เหรียญสองบาทสีทองปีห้าหนึ่งจะเป็นเหรียญที่พบเจอได้ น้อยที่สุดนะครับจำนวนการผลิตผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าปีห้าหนึ่งเนี่ยจะหายากกว่าปีห้าปีห้าเจ็ดนะครับ อ่านี่ปีห้าหนึ่งนะครับ ได้มาสองร้อยเหรียญ อ่านี่ก็เดี๋ยวก็มีลูกค้าสั่งไว้บ้างนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเยอะผมก็เลยไม่ค่อยได้รับซื้อนะครับ อันนี้ปีห้าหนึ่งนะครับ ชัดหรือเปล่า อ่านี่นะครับ พอพอมองเห็นนะครับ อันนี้ปีห้าหนึ่งนะครับ ก็เก็บได้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ค่อยได้รับซื้อนะครับ อันนี้เหรียญ อ่าห้าบาท ปีสามศูนย์อันนี้ก็ก็ก็ซื้ออยู่นะครับ ซื้ออยู่เหรียญละไม่เกินเจ็ดบาท เพราะว่าผมขายออกอยู่เหรียญละสิบบาท อันนี้ไม่ค่อยได้เน้นนะครับ อ่าห้าบาทเรือหงส์ปีสามศูนย์นะครับ อ่าเดี๋ยวจะใช้เวลาเยอะนะครับ ไปกันเร็วๆเลย อันนี้ปีสามสี่ ปีสามสี่ก็ซื้ออยู่นะครับ ซื้ออยู่เหรียญละอ่าตอนนี้ซื้อซื้อเหรียญละยี่สิบนะครับ ซื้อยี่สิบขายสามสิบนะครับ ปีสามสี่เนี่ยคือคือถ้าเป็นเหรียญเหรียญพวกเนี้ยผมแกะออกแกะกล่องเสร็จ ผมก็ส่งต่อได้เลย เพราะว่ามีลูกค้าสั่งกันมาเยอะนะครับ อันนี้ปีสี่สามปีสี่สามก็ ซื้ออยู่ตอนนี้เหรียญละสิบสามบาทแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าผมขายออกตอนนี้เหรียญละสิบห้าบาทนะครับ อันนี้ปีสี่สามนะครับอ่าเดี๋ยวไล่ไล่ทีละเหรียญละกันนะครับ ปีสามสี่ซื้อยี่สิบนะครับ เป็นราคาที่ซื้อได้ ปีสี่สามก็ซื้ออยู่ไม่เกินสิบสามบาทนะครับ อ่านี่เหรียญเหรียญเดี๋ยวค่อยดูนะครับ อันนี้ปีสี่สองปีสี่สองก็ซื้ออยู่เหรียญละยี่สิบบาทนะครับ อ่าปีสี่สอง อันนี้เป็นปี ปีสี่หนึ่งอ่าปีสี่หนึ่งได้มาหกเหรียญนะครับ รับซื้อเหรียญละห้าสิบถึงแปดสิบบาท อันนี้คือคือจะเป็นเหรียญที่ราคาค่อนข้างจะดีหน่อยนะครับ เป็นเหรียญที่เรายังพบเจอกันอยู่ แล้วก็ราคาค่อนข้างจะดีหน่อยนะครับ คือผมอ่ะผมซื้ออยู่เหรียญละห้าสิบถึงแปดสิบบาท ผมขายออกตอนนี้ขายออกอยู่เหรียญละร้อยนะครับ แต่ก็คือยังติดลบอยู่ <laughs> ติดลบยอดจองอยู่นะครับ มีจองกันมาเยอะ อันนี้คือได้มาแค่หกเหรียญก็ ก็น่าจะส่งให้กับ เอฟ ซี ที่จองมาได้ท่านหนึ่งนะครับ คุณพี่จากอุตรดิตถ์นะครับ อันนี้จองจองไว้นานแล้วนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวส่งให้พี่จากอุตรดิตถ์นะครับ ก็คือบางท่านบอกว่าขายเหรียญละร้อยจริงหรือเปล่า ก็ขายเหรียญละร้อยอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่าท่านไปซื้อที่ไหนมาหรือเปล่า เหรียญละร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบนะครับ ผมขายเหรียญละร้อยมานานแล้ว แต่ว่าคือคิวจองมันเยอะนะครับ คิวจองมันเยอะ ผมก็เลย ทยอยทยอยแบ่งให้ทีละคิวทีละคิวนะครับ อันนี้ก็คือรับซื้ออยู่เหรียญละห้าสิบถึงแปดสิบบาท เหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งนะครับ ได้มาในวันนี้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ อ่าปีสี่สี่นะครับปีสี่สี่เหรียญสิบบาทปีสี่สี่ก็ยังพบเจอกันอยู่ค่อนข้างจะบ่อยอันนี้ผมซื้ออยู่เหรียญละไม่เกินสิบสามบาทเพราะว่าในกลุ่มซื้อขายพี่พ่อค้ารายใหญ่เขาก็ขายกันสิบหกบาทนะครับแต่ว่าผมจะส่งให้ลูกค้าประจำอยู่ที่เหรียญละสิบห้าบาทนะครับก็ก็จะเน้นขายเร็วนะครับคือผมเป็นพ่อค้าซื้อมาขายนะครับผมขายออกสิบห้าผมก็ซื้อได้แค่สิบสามนะครับอันนี้คือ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 ราคาที่ผมซื้อได้ซื้อมาแล้วก็ไปขายต่อได้นะครับ ส่วนใครที่มีเยอะๆอยากจะขายก็ลองเช็คราคาหลายๆที่ก่อนก็ได้นะครับอันนี้เป็นรายการที่ส่งมานะครับ ปีสี่หนึ่ง หกเหรียญสิบบาทปีสามสี่ สิบสองปีสี่สอง สิบเอ็ดปีสี่สาม สิบเจ็ดเหรียญสิบบาทปีสี่สี่ ยี่สิบสี่นะครับอ่ามีเนื้อเกินด้วยนะครับน่าจะอยู่ในนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูถุงนี้ต่อนะครับดูรายการนิดนึงเนื้อเกินสองเหรียญสองบาทปีห้าศูนย์ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเหรียญสองบาทปีห้าหนึ่ง สองร้อย ปีห้าบาทปีสามศูนย์ สิบเหรียญห้าบาทปีสี่หก ห้าเหรียญอ่าอันนี้เป็นเหรียญที่ราคาค่อนข้างจะ อ่ามากขึ้นมาหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้ราคาหลักพันหลักหมื่นแต่ว่าเป็นราคาหลักร้อยที่เราสามารถพบเจอได้จริงๆนะครับอันนี้ห้าปีสี่หกได้หนึ่งบาทปีสองเก้าโอ้ได้ช่อฟ้ายาวมาหนึ่งเหรียญนะครับอ่าสิบบาทครุฑด้วยนะครับอันนี้คือเป็นรายการที่ได้มานะครับยอดเงินประมาณ ประมาณ อ่าสี่พัน สี่พัน สี่พันเก้าร้อยกว่าบาทรวมค่าจัดส่ง อ่าร้อยร้อยหนึ่งนะครับก็ประมาณ ห้าพัน นิดๆนะครับยอดยอดจ่ายไปยอดโอนของคลิปเนี่ย ออยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะมีราคานะครับ <coughs> อ่านี่ห้าปีสี่หกนะครับ อ่าเดี๋ยวดูเหรียญย่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญสิบบาทเนื้อเกินนะครับอ่ามีสอบถามกันมาเหมือนกันแต่ว่าเนื้อเกินในลักษณะแบบนี้ผมไม่ได้เน้นรับซื้อนะครับผมซื้ออยู่เหรียญละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ผมขายออกอยู่เหรียญละยี่สิบห้าบาทนะครับก็ซื้ออยู่ไม่เกินไม่เกินยี่สิบนะครับขายออกยี่สิบห้าต้องซื้อไม่เกินยี่สิบนะครับแต่ว่าไม่ใช่เหรียญหลักๆที่รับซื้อนะครับราคาก็เลยอยู่แค่หลักสิบนะครับอ่านี่เนื้อเกินมีเรือนะครับก็ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญ แล้วก็สิบบาทครุฑนะครับ อ่าอันนี้เหรียญละห้าสิบถึงแปดถึงห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับถ้าเกิดสภาพนี้ก็อยู่ที่เจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทนะครับ อ่านี่เป็นสภาพผ่านการใช้งานที่เรายังพบเจอกันอยู่นะครับก็ใครเจอแบบนี้ก็เก็บแล้วกันนะครับเหรียญสิบบาทวาระต่างๆผมเน้นรับซื้อเหรียญสิบครุฑ เอเปกออมสินนะครับส่วนเหรียญวาระอื่นๆวาระที่ผลิตเยอะยังไม่ได้เน้นรับซื้อนะครับก็ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับอ่านี่สิบบาทครุฑนะครับ แล้วก็เหรียญห้าบาทปีสี่หก อ่าได้มาตามรายการนะครับ ห้าบาทปีสี่หก ห้าเหรียญ อ่านี่นะครับหนึ่ง หนึ่งเหรียญ สองเหรียญ อ่า สามเหรียญ สี่เหรียญนะครับ ห้าเหรียญนะครับ ก็ ก็เป็นเหรียญที่ยังพบเจอกันบ่อยนะครับ เพราะว่าเหรียญห้าบาทปีสี่หกเนี่ยผลิตออกมา หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญ ก็ ก็ยังพบเจอกันอยู่นะครับ จะเห็นได้ว่าผมได้มาค่อนข้างจะบ่อยนะครับ อาทิตย์หนึ่งผมได้มาหลายเหรียญ เหรียญห้าบาทปีสี่หก เหมือนกับวันนี้นะครับ บันทึกคลิปวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ วันอาทิตย์ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้มาอีกห้าเหรียญ เห็นไหมครับ อ่า บางทีก็ได้มาหนึ่งเหรียญ สองเหรียญ สามเหรียญ อ่า สี่เหรียญ ห้าเหรียญ แล้วแต่ช่วงนะครับ แต่ว่ายังพบเจอกันอยู่ พบเจอกันอยู่เรื่อยๆจริงๆนะครับ อ่า นี้รับซื้อนะครับ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญหนึ่งบาท อ่า ราคาดีนะครับ สภาพแบบนี้เหรียญละสี่ร้อยนะครับ เห็นไหมครับ สภาพ อ่า ไปออกไปทางชำรุด แล้วก็ขาแว่นก็สึกนะครับ ไม่ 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 ไม่ค่อยชัดด้วย เห็นไหมครับ เหรียญนี้ สี่ร้อย บาทนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทปีสองเก้า บล็อกช่อฟ้ายาว อ่า นี่นะครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับ เอ่อ เหรียญหนึ่งบาทที่รับซื้อดูแค่ปีพศก็มีปีสองเก้านะครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่ปีสองเก้านะครับ แล้วก็เป็นบล็อกช่อฟ้ายาว แบบนี้รับซื้อนะครับ เหรียญนี้อาจจะไม่ชัด เดี๋ยวผม ผมให้ดูเหรียญชัดๆแล้วกันนะครับ พอดี <laughs> ผมเก็บไว้เป็นตัวอย่างอยู่หนึ่งคู่นะครับ อ่า อันนี้ค่อนข้างจะชัดนะครับ ปีสองเก้ามีสองบล็อกนะครับ อันนี้สองเก้าช่อฟ้าสั้น เหรียญเนี้ยซื้อเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่าถ้าเป็นปีสองเก้าช่อฟ้ายาวนะครับ อันนี้ซื้อเริ่มต้นที่สี่ร้อยบาท สวยๆแบบนี้ซื้อเกินห้าร้อยนะครับ อันนี้สภาพสวยนะครับ ผ่านใช้แต่ว่าผ่านใช้น้อย แต่ว่าเนี่ยผ่านใช้เยอะนะครับ ปีสองเก้าเหมือนกัน ช่อฟ้ายาวเหมือนกัน แต่ว่าสภาพผ่านการใช้งานเยอะ ผมก็ซื้อเข้าเหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนจริงๆนะครับ อยากให้ลองสังเกตดูแล้วกัน ใครที่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ เลื่อนผ่านไปก่อนนะครับ เลื่อนผ่านไปก่อนหรือว่าหรือว่าบล็อกเพจนี้ไปเลยก็ได้นะครับ <laughs> ถ้าใครมองว่าไร้สาระก็ไม่เป็นไรนะครับ จะได้แบบไม่ต้องผ่านมาเห็นนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้กับคนที่สนใจมากกว่านะครับ ใครที่เข้ามาแล้วไม่เชื่อแล้วก็คอมเมนต์ไม่ค่อยดีนะครับ คอมเมนต์แบบยังไงอ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะคือผมจะบล็อกนะครับ ถ้าเป็นเพจ ถ้าเป็นเพจก็จะง่ายหน่อย ก็จะบล็อกไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นทางช่อง YouTube ก็ ก็ต้องปล่อยไปนะครับ ก็คือมัน มันบล็อกลำบากนะครับ ทาง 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 YouTube นะครับ ถ้าเป็นเพจอ่ะไม่รอดนะครับ บล็อกเลยนะครับ บล็อกทุก ไอ ดี ไม่ได้เห็นเพจนี้อีกเลยนะครับ ท่านจะได้ไปเจอแต่เพจมิจฉาชีพนะครับ <laughs> โอเคนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ได้มาในคลิปนี้นะครับ ยอดเงินรวมค่าจัดส่งอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ เหรียญหลักๆที่ผมเน้นรับซื้อก็จะเป็นประมาณนี้ เหรียญ ห้าบาทปีสี่หก หนึ่งบาทปีสองเก้า แล้วก็สิบบาทปีสี่หนึ่งนะครับ หลักๆเลยก็คือรับซื้อประมาณนี้ อันนี้เป็นเหรียญย่อยๆนะครับ ที่ได้มาเสริมๆก็ก็เป็นเหรียญย่อยๆ ราคาไม่สูงนะครับ อันนี้จะราคาแบบ มีแล้วส่งมาขายค่อนข้างจะคุ้มค่ากว่า ถ้าเป็นเหรียญห้าบาทปีสี่หก หนึ่งบาทปีสองเก้า แล้วก็เหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งนะครับ ย้ำนะครับว่าทุกเหรียญที่ผมรับซื้อสามารถพบเจอได้จริงๆในระบบหมุนเวียน ผมเน้นรับซื้อในกลุ่มนี้เพราะว่าทุกๆคนมีโอกาสพบเจอนะครับ ยิ่งเจอบ่อย ยิ่งส่งมาขายเยอะ ผมได้ซื้อเยอะนะครับ อันนั้นนะคือกำไรของผม กำไรของผมคือกำไรจากการขายเหรียญนะครับ ไม่ได้ทำกำไรจากการทำคลิป คนดูเอายอดวิวยอดไลค์ยอดแชร์ไม่ใช่นะครับ ผมกำไรของผมอะรายได้หลักของผมก็คือซื้อเหรียญมาขายนะครับ อันนี้ก็คืออยากจะอยากจะให้เข้าใจกันนะครับ โอเคนะครับ มีเหรียญเข้ามาบ่อยๆ มีรีวิวบ่อยๆนะครับ การันตีได้ว่ารับซื้อจริงส่งมาขายได้จริงนะครับ มีรีวิวบ่อยๆนะครับ เหมือนกับวันนี้ก็มีเข้ามาอีกนะครับ พรุ่งนี้ก็มี มีทุกวันนะครับ มีเหรียญเข้ามาเกือบเกือบทุกวันนะครับ ไม่ทุกวัน เกือบทุกวัน วันเว้นวันบ้าง สองวัน มาครั้งบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะมาเกือบทุกวันนะครับ ก็สามารถติดตามรับชมข้อมูลได้ทั้งทางเพจ SaranromCoinChannel แล้วก็ ขออภัยครับ <laughs> ทั้งทางเพจ SaranromCoinFc แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ ไลน์ ไอ ดี ช่องทางติดต่อ ผมขึ้นไว้ให้ตลอดจนจบคลิป ท่านที่รับชมทางเพจ ก็ส่งรูปมาทางข้อความเพจได้เลยนะครับ อันนั้นแหละคือช่องทางการติดต่อนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้เจอกันคลิปต่อไปกับ SaranromCoinFc คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ